สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องบ่าวต๋อยกกอกนะครับผมมาดูอะไรกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เครื่องแล้ว
ไปห้อยบ้านเลขที่นะครับผม
เข้าบ้านแล้ว
ใช่เนาะโอเคอยู่
เห็นมาแล้วลูกเข้าไปสูงครับ
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวจะเขียน
งั้นนะเบิ่งเอาตัวครับเกิดเขามาหาบ้าน
เพราะว่าไอ้
มันมีหลายอันอยู่
มันมีคนบางกลุ่มมันชอบมองตาต่ำ
ตาต่ำ
โอ้ยมันออกมาไม่ได้
นั่นเป็นประเด็นของประเทศไทยถ้าได้ออกมาเดี๋ยวถ้าไม่ได้ออกมา
ไอ้พวกตาต่ำมันจะได้แงนหน้ามอง
ที่ไปเขาไปพนักมาหาประเด็นไปปวดหัว
สวัสดีครับคุณแตน
ข้าวดิ
อ้าว
ไม่ได้มาหลายเดือนนะ
ต่ำตรงหรือเปล่า
โอ้ย
เล่นขี้ต้ม เล่นขี้ต้มเหรอ
เร็วๆไปหาขี้ต้มมาเลยตำตำตมแล้วเล่นตม
เล่นต้ม
เล่นต้ม
ผมถือมาสีแดงนะ
ไอ้นี่นะ
มันดีๆเนี่ย
เอาแมสมาใส่เลย
เดี๋ยวจะเข้าแล้วเธอเข้าแม่จะไปแล้วแม่มันเข้าแล้ว อ้าวไปทายลุงมาใส่แม่แบบฮิตเตอร์
โอ้ย
ฮิตเตอร์บาด
เดี๋ยวอยู่ในบ้านบ่ผิดดอกอยู่ในบ้าน
อันนี้เรื่องอะไรวะอันนี้แย่เขาว่าแย่ว่าอย่าง
นี่ก็ได้ค่ะเด้อก็ได้พ่อแม่พี่น้องฟังไป
มา
คนก็อยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ในรั้วบ้านลุงพลนะครับ ตู้สองแผงใหญ่
ของลุงไม่ได้ครบกำหนดนะครับ
ไปพุ่น พี่ลอม ปะพี่ลอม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 
ใครมีปากกา
มีใครมีปากกาบ้างครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ครับ
ทำไมร้องไห้ลูกทำไมน้ำตาไหลไป
สวัสดีค่ะคุณลุงยังลูกสวัสดีค่ะ
จ้า
น้องตื่นค่ะ
อนุบาลยัง
เดือนเดียวค่ะเดือนเดียวก็จะไปแล้วไม่รู้
เขาให้ไว้ผมยาว
ว่าสิบขวบคนนี้เนี่ย จ้ะก็ในตัดแค่วันเดียวเรียนสูงจ้ะ
แต่ไม่ได้เตรียมน่าจะไว้ได้แต่พอเข้าอนุบาล ประถมมันต้องตัด
จะลงไปทำอะไรคะ
ลุงครับ มี ยูทูบเบอร์มาใหม่ครับ ก็จะนำของมาให้ลุงด้วย
มาคนเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะคุณลุงค่ะ
เอาไปมอบเลย
คุณลุงก็ทำร้านต้มเส้นอยู่ที่กกตูม
พวกสูงมาดีบ่
ครับผม
บ้านที่บ้านนอกจ้ะ
โอ้ยขอยาด้วยครับ
ที่กำลังพัฒนา
เอาอยู่บ้านพลอยู่ป่ะ เออ แป๊บนึง เดี๋ยวอีกนิดนึง มอบของก่อนนิดนึงแต่เราอย่าไปนั่นมาหาอะไร
ระวังเด็กนะครับระวังเด็กร้องไห้
เครื่อง นกไปครับ เครื่องร้อนนะ
ป้าก็กินกาแฟค่ะต้องให้ลุงอย่างเดียวเลย ให้ลุงนะคะ
เอานะครับดูนะครับลุงก็อยู่ข้างในนะครับผมเป็นพระพุทธชินราชครับมาจากพิษณุโลก
ไม่ได้กินค่ะเพราะเป็นเรื่องจาก
นะครับ
อันนี้ไม่มีน้ำตาล
แอดพิลาวันก็มอบ พระนะครับผมให้ลุงมอบพระให้ลุงไว้ เป็น แอดมินใหม่ครับเพิ่งมาได้ 2 วัน
อันนี้โทรศัพท์ไปครับเนี่ยวางไว้นี่ครับ
ของพี่
อ๋อมองไม่เห็นเลยเนาะ
โอเคครับ
อาโจ มองไม่เห็นเลยก็ไม่บอกกันหาอยู่
หาโทรศัพท์ใครเนี่ยของพี่เขาอยู่นี่
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
ไปฟังเขาเลยมองไม่เห็นเลยมอบให้ของลุงพล
ใช่ใช่
นี่ไง ไปแล้วให้ย่าคนเอาไว้ให้ย่า
ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมัน
เข้าบ้านเรียบร้อย
มีคนบังช่วยไม่ได้
ไม่เป็นไร
<laughs> ก็ไม่บอกกันเลย เอานะครับลุงก็เข้าบ้านแล้วนะครับเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้เลย ตอนเลยตั้ง
เออ
จะมีเนี่ย
เดี๋ยวมาเอาคลิปผมแล้วกัน